มา มา มา
ไม่ระวังตัวเลยอ้าวคุณฮักก็ถูกดูดไปด้วยเหรอนี่
มาเลยพวกฮักตัวเขียว
หา
เสา
ไดโนเสาร์ที่ไหนได้มันปลาฉลาม
เรียบร้อย
ทำอะไรล่ะเนี่ย
ไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น
จังเอ้ยมันแปลงร่างไดโนเสาร์เรามันจะทำอะไรกับเลื่อยไฟฟ้ากันล่ะเนี่ย มันจะทำอะไร
เรียบร้อ
โอ้โห
ย จะจับ
มันแปลงเลื่อยไฟฟ้าเรา
กิน หมด
ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห
ข้าหน่อย
โอ้โหใบเลื่อยกำลังสู้กับใบมีดนะครับใครจะชนะล่ะเนี่ย
กลับไปคุยกับลากมะม่วงซะ
นัชชามาแล้วค่ะ
พี่มา และน้อง
ไซเรนเฮดหัวประตูวาร์ปมันมาอีกแล้ว
ไหนไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน
มันยังไม่เข็ดอีกเหรอเนี่ยมันแพ้เราไปต้องหลายรอบแล้วนะเนี่ยมันยังจะมาจับไดโนเสาร์เราอีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ้าไดโนเสาร์ก็มัวแต่ต่อสู้กัน
มามามา มา
ไม่ระวังตัวเลยอ้าวคุณฮักก็ถูกดูดไปด้วยเหรอเนี่ย
เรียบร้อย มาเลยพวกฮักตัวเขียว
หา
ฮ่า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 
มันแปลงคุณฮักเรากลายเป็นไซเรนเฮดหัวฮักไปแล้วว่ะ ตอนนี้มันจะไปทำอะไรที่ทะเลอีกอะเนี่ย
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ เจ้าพวกไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่ไหนได้มันปลาฉลาม
เรียบร้อย
มันดูดปลาฉลามเราไปทำอะไรล่ะเนี่ย
มาเลยพวก ไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น
จังเอ้ยมันแปลงร่างไดโนเสาร์เรา กลายเป็นครึ่งปลาครึ่งคนสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย เอ้ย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  นี่อะไรอ่ะ
ฮ่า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 
มันจะทำอะไรกับเลื่อยไฟฟ้ากันล่ะเนี่ย มันจะทำอะไร
เรียบร้อ
โอ้โห
ย จะจับ
มันแปลงเลื่อยไฟฟ้าเรา
กิน หมด
กลายเป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โห
เล ย
หัวเลื่อยไฟฟ้าด้วยมนุษย์หัวเลื่อยไฟฟ้าเหรอเนี่ย
จะหนีไปไหน มาให้จับกินซะดี
โอ้โห มันแปลงร่างสัตว์ประหลาดเราเพื่อมาจับกินไดโนเสาร์เหรอเนี่ย
ๆ คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
โอ
เจอ้
ย
ข้าหน่อย
ทีเล็กสู้ได้ไหมเนี่ย เจ้ามนุษย์หัวเลื่อยยนต์อ่ะมันน่ากลัวมากนะ
เรียบร้อย ไม่มีใคร มาช่วยพวกเจ้าได้ทั้งนั้นแหละ
แย่แล้วอ่ะ มัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
จัดการทีเล็กเราไปแล้วอ่ะทุกคน ใครก็ได้อ่ะมาช่วยหน่อยเร็วไดโนเสาร์ถูกจัดการหมดจูราสสิกพาร์คแน่ โกโกวารีบวิ่งมาอย่างด่วน ไซเรนหัวฮักมันจะมาทำอะไรอ่ะ มันถือระเบิดพีชีพหรือไงเนี่ย มันทำอะไร มันขว้างระเบิดมาทางนี้แล้วอ่ะโกโกวาระวังด้วยนะ
ฮ่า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 
โกโกวาเห็นระเบิดไหมนั่นน่ะ
เรียบร้อย
แย่แล้วโกโกวาโดนแล้วอ่ะ
ก็นึกว่าจะเก่งกว่านี้ นะ ฮ่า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 
โอ้โห โกโกวาโดนระเบิดเสร็จอ่ะมนุษย์หัวไล่อ่ะมันมาจัดการด้วยอ่ะ
จอกจริงๆ
ขอกำลังเสริมเอาแบบเก่งๆเลยนะวันนี้พวกสัตว์ประหลาดอ่ะมันเก่งน่าดูเลย ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห นี่มันเวน่อมนี่นะ สุดยอดโดเรมอนมาอัปเกรดไอรอนแมนให้เป็นไอรอนแมนยักษ์ไปแล้ว หุ่นยนต์ทรานฟอร์เมอร์ก็มาช่วยด้วยเหรอเนี่ย
มาเลยใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้น
จัดการคุณฮักก่อนเลย
โอ้ยมึนมึนมึน
ต้องเจอกับเวน่อมหน่อย
หน่อยนะแก แน่จริงก็เข้ามา
ลุยเลย
เจอข้าหน่อย
สู้เขาเวน่อมสู้เขา
อีอะอูอะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่แน่โอ้โห เตะทีเดียวหัวฮักกระเด็นไปเลยกลับคืนร่างเขาหลับสงสัย
เจ้าพวกนี้ มันวิ่งเร็วกันซะจริงๆเล
เจ้าตัวนี้มันตัวอะไรบอกทีนะ
ย
ปลาขาเป็นคนเนี่ย
ไม่นะขอตั้งหลักก่อน หน่อยนะแก
สุดยอดไอรอนแมนปล่อยพลังทีเดียวอ่ะกระเด็นหายเลย
โอ้ยมึนมึนมึน อะไรอะไร ไปละ
แกหนีไม่ทันหรอก
ไม่เอาไม่เอา
ปล่อยท่าไม้ตาย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวจะมาแก้แค้นใหม
สุด ยอด่แบนแต่และแต่ไปเลยเจ้าสัตว์ประหลาดป่า
อย่าทำเป็นได้ใจ ให้มันมากนักนะโอ้ต้องบอด
เจ้าตัวนี้มันเก่งน่าดูนะ
แน่จริงก็เข้ามา
ระวังด้วยล่ะออปติมัส
เจอข้าหน่อย
โอ้โหใบเลื่อยกำลังสู้กับใบมีดนะครับใครจะชนะล่ะเนี่ย
กลับไปคุยกับลากมะม่วงซะ
สุดยอดออโตบอทเราชนะด้วย
พลังอะไรเนี่ย รุนแรงจริงๆเล
สมน้ำหน้ามัน
ย
เจ้าสัตว์ประหลาดก็ต้องเจอกับเหล่าฮีโร่หน่อยเป็นไง คราวหลังอ่ะพวกเราต้องระวังเจ้าไซเรนหัววาร์ปนะมันชอบมาแปลงไดโนเสาร์เรากลายเป็นสัตว์ประหลาดอยู่เรื่อยเลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเราจะได้ไม่พลาดเหล่าฮีโร่ช่วยไดโนเสาร์ของเราต่อไปวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายเด็กๆอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยล่ะ